รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมเศรษฐกิจเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจด้านอุปทานหดตัวร้อยละ สามจุดหกสาม จากภาคเกษตรกรรมหดตัวเป็นผลจากในเดือนนี้มีพื้นที่การเก็บเกี่ยวและปริมาณของผลผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญลดลง ได้แก่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดพันธุ์ กระเทียม พริกขี้หนูสวน และฟักทอง ภาคอุตสาหกรรมหดตัวจากการลดลงของภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรม ประเภทกิจการผลิต การส่ง และการจ่ายไฟฟ้า ขณะที่ภาคบริการขยายตัวจากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร ประเภทกิจการโรงแรมและรีสอร์ท ซึ่งสอดคล้องกับการใช้ไฟฟ้าภาคบริการ เศรษฐกิจด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ สามสิบห้าจุดสองสาม จากการค้าชายแดนหดตัวเป็นผลจากมูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรที่ลดลงจากปีก่อน สินค้านำเข้าผ่านด่านศุลกากรที่ลดลงได้แก่ โค กระบือมีชีวิตเป็นสำคัญ เนื่องจากกรมปศุสัตว์ได้ประกาศเรื่องการชะลอการนำเข้าหรือนำผ่านราชอาณาจักรซึ่งโค กระบือ หรือซากโค ซากกระบือ จากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา เก้าสิบ วัน สินค้าส่งออกผ่านด่านศุลกากรที่ลดลงได้แก่ เบียร์ รถยนต์เก่าใช้แล้ว และข้าวเจ้าขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับจุดผ่อนปรนที่มีมูลค่าการส่งออกสูงสุดคือ จุดผ่อนปรนการค้าชายแดนช่องทางบ้านห้วยผึ้ง การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวตามการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนและงบประมาณรายจ่ายประจำ การบริโภคภาคเอกชนหดตัวจากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่และจำนวนรถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่ การลงทุนภาคเอกชนหดตัวจากรถยนต์พาณิชย์ที่ขอจดทะเบียนใหม่และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดรับเหมาก่อสร้าง ประเภทกิจการก่อสร้างอาคาร ด้านการเงิน มีการขยายตัวของเงินฝากสูงกว่าสินเชื่อ เงินฝากรวมขยายตัวเป็นผลจากธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก สินเชื่อรวมหดตัวจากการให้สินเชื่อของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ร้อยละลบศูนย์จุดแปด ลดลงในอัตราที่ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่หก มีปัจจัยสำคัญจากการลดลงของค่ากระแสไฟฟ้า น้ำมันดีเซล และกลุ่มอาหารสดได้แก่ เนื้อสัตว์และผักสด สำหรับการจ้างงานขยายตัวตามการจ้างงานภาคบริการที่เพิ่มขึ้นเป็นสำคัญ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอบคุณค่ะ